สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาตามดูต้นทุเรียนที่มีการตัดเปลี่ยนยอดให้ใหม่ ต้นนี้ก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์จันทบุรี 7 นะครับ มีการตัดไปแล้ว 5 ครั้ง ก็คือตัด 5 รอบนะครับ เพื่อนๆที่ได้รับชมที่ได้ติดตามก็จะได้เห็นผมทำคลิปเกี่ยวกับการตัดลำต้นนะครับ สองครั้งแรกนะครับสองครั้งแรกก็มีการตัดตรงนี้เนาะเลือกกิ่งประธานใหม่ ตัดลำต้นเลยนะครับเพราะว่ากิ่งพันธุ์ดูเหมือนจะไม่สมบูรณ์ ตัดเลือกใหม่เลยพอตัดสองครั้งตรงนี้ก็ปล่อยนะครับ ปล่อยให้กิ่งใหม่ขึ้นมาก็มาตัดตรงนี้เป็นรอบที่3เพราะว่าน่าจะเป็นปมลายจุดมากัดมาแทะที่ยอดประธานนะครับผมก็เลยตัดเปลี่ยนให้ใหม่อีกรอบหนึ่งก็เลือกเอากิ่งนี้ขึ้นมาครับพอโตขึ้นมาเรื่อยๆเนาะก็มาตัดอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่4ก็คือตัดกิ่งที่เหนือจากกิ่งประธานที่เราเห็นเนี่ยนะครับผมจะเหลือไว้อีกกิ่งหนึ่งแต่พอมาดูแล้วนะครับ กิ่งนั้นดูเหมือนจะไม่สมบูรณ์ผมก็เลยตัดอีกรอบหนึ่งก็เหลือตรงนี้นะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ ตัดตรงนั้นตัดใหม่ก็ตัดไปแล้วเมื่อน่าจะประมาณ 13-14 วันที่ผ่านมานะครับตัดตรงนี้ตอนนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ น่าจะดีแล้วในเรื่องของใบก็กำลังที่จะเข้าสีเขียวนะครับเป็นใบที่เหลืองอยู่ก็มีนี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะค่อยๆเป็นสีเขียวเข้มขึ้นครั้งที่4นะครับ มันจะมีขึ้นมาแล้วก็จะมีกิ่งอีกกิ่งหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีอีกกิ่งหนึ่งที่โตเหมือนกับกิ่งนี้แหละนะครับต่ำกว่ากิ่งที่ผมเก็บไว้เนี่ยมันจะมีอีกกิ่งหนึ่งผมก็เลยมาเลือกเอากิ่งนี้นะครับเพราะว่ากิ่งที่มันออกมาฝั่งนี้ที่มันโตๆมันจะมีกิ่งที่เป็นปล้องถี่ๆนะครับ มันจะไม่เหมือนกิ่งนี้ ผมตัดออกไป รวบ2ยอดเลย หลังจากนั้นก็มาตัด กิ่งรอง ที่มันออกมาฝั่งนี้นะครับ ตัดออกเหมือนกัน ก็ปล่อยให้กิ่งตัวนี้ ขึ้นกิ่งเดียวเลย เพื่อว่ากิ่งตัวนี้นะครับ จะได้ไม่มาเป็นตัวที่จะ พุ่งแข่งเนี่ยตัดเผื่อตัดลงมานะครับ จากนั้นก็ตัดพวกนี้ออกนะครับตัดออก แต่กิ่งพวกนี้ก็ เก็บไว้อย่างนี้นะครับต่อไปก็อาจจะ ตัดกิ่งนี้ออกนะครับ เนี่ยกิ่งนี้ หรือไม่ก็อาจจะตัดกิ่งนี้นะครับแต่เราก็ต้องเลี้ยงดูไปก่อน ครับตอนนี้ก็ ความสูงก็น่าจะประมาณ อันนี้เม็ดหนึ่งประมาณ170 180เซนนะครับเนี่ย สูงกว่าผมเยอะนะครับประมาณ180เซนเนาะ นี่ครับ จันทบุรี7นะครับ ตอนนี้ก็เป็นทรงนี้นะครับดูทรงนี้เนี่ย ที่เราเห็นนะครับ วันนี้ผมว่าจะมาตัดออกอีกนะครับตัดออกอีกสักหน่อยนึง ก็คือกิ่งนี้นะครับ นี่ ผมจะตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้ เพื่อ กิ่งนี้ จะได้ไม่ มา แซงกิ่งนี้นะครับ ถ้ากิ่งนี้ดันขึ้นเรื่อยๆกิ่งนี้ก็จะดันขึ้น มันจะไปดันกิ่งพวกนี้ขึ้น กิ่งตัวนี้เป็นกิ่งพี่เลี้ยงสองกิ่งนะครับ อนาคตนะครับโดนตัดนะครับ โดนตัด แต่ตอนนี้ผมจะตัด ปลายตรงนี้ไว้ก่อน ตัดเลยนะครับ ตัดแล้วก็มีปูนแดงเนาะ ยาสามัญประจำสวน เพื่อเป็นการไล่ความชื้นเฉียงเฉียงหน่อยนึงนะครับ เผื่อเวลาฝนตกมันจะได้ไหลลงง่ายๆตัดออกไป ดูทรงนะครับ เนี่ยเป็นทรงนี้ ครับ ประมาณนี้เนาะ กิ่งนี้ตัดออกไหม กิ่งนี้ก็ตัดตรงปลายนิดนึง นี่ครับ ซ้อนกันก็จริงนะครับไม่เป็นไรนี่ อนาคตเรา ก็ต้องมาตัดออกใหม่นะครับกิ่งนี้มันจะได้ออกมาเนาะ แล้วกิ่งนี้ตัดไหมนะครับ เนี่ย ต้องตัดออกไหม นี่ กิ่งนี้อยู่ต่ำเนาะอยู่ต่ำ เดี๋ยวนะผมดูก่อน กิ่งนี้อยู่ต่ำ ก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับมันยังอยู่ต่ำอยู่ เพื่อให้รับแสงปรุงอาหารช่วยกันเนาะ เดี๋ยวกิ่งนี้ออกนิดนึง นี่ ครับ กิ่งนี้ เดี๋ยวนะดูก่อนนะครับ กิ่งนี้ตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ ตัดออกนิดนึง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ ตัดให้มันต่ำลงมานิดนึง เพื่อกิ่งตัวนี้จะได้ไม่ไปดันขึ้นดันกิ่งนี้เนาะ นี่ตัดออกนะครับ ตัดตรงนี้ออก ต่อไปกิ่งนี้ก็ อาจจะมาแทนกิ่งนี้นะครับ ถ้าเราตัดกิ่งนี้ออก กิ่งนี้ก็อาจจะเป็นกิ่งแรก กิ่งแรกมันก็ จากนี้ลงไปก็ประมาณน่าจะ80นะครับ70ได้อยู่ประมาณ70เซนเนาะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นกิ่งแรก อันนี้กิ่งพี่เลี้ยง2กิ่ง เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนที่เขาโตนะครับ เนี่ยนะครับ ใบก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็ยังเป็นด่างๆอยู่เนี่ย ยังไม่เข้ม หรือว่า สายพันธุ์เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ จันทบุรี7ผมก็ ไม่เคยปลูกนะครับ ก็มาปลูกล่าสุด น่าจะเป็นต้นล่าสุด ดูลักษณะใบนะครับใบจะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงจะเข้มก็เป็นใบ ลักษณะมี เหลืองๆเหมือนกับการขาด ธาตุรองธาตุเสริมอย่างนั้นนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่มีการแทงยอดดีนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะไปติดตามดู ต้นนั้นนะครับต้นที่เป็น ทุเรียนชะนีเนาะที่ผมตัดปลายกิ่งเอาไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับขออภัยนะครับ <coughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม คลิปนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ